สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันศุกร์ก่อนสุดสัปดาห์นะคะนิกกี้ก็เลยอยากจะมาไลฟ์ให้กับทุกๆคนฟังนะคะว่า อาทิตย์ที่ผ่านมา มีเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ สิ่งที่ ประทับใจที่สุดในอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะก็คือเรื่อง มีเด็กหนุ่มคนหนึ่งอายุ 14 นะคะ เข้ามาขอรับความช่วยเหลือ นะคะโดยคุณพ่อคุณแม่ของเขาก็สมัครลูกของเขาเข้ามานะคะบอกว่าลูกเนี่ยเป็นโรค ADHD เพราะว่ามีอาการเหม่อลอยการเรียนตกเรียนหนังสือไม่ดีนะคะ การ organize การ planning ไม่ดีดังนั้นจึงขอเข้ามารับการรักษาและการทดสอบทางด้านจิตวิทยานะคะก็โอเคนะคะเพราะฉะนั้นนิกกี้ก็เป็นคนคุยกับเด็กนะคะเขาเรียกว่า intake เนาะนิกกี้ก็คุยกับเด็ก เมื่อคุยกับเด็กแล้วเด็กนั่งอยู่กับคุณแม่ขณะที่คุยเนี่ยเด็กก็คุยอะไรไม่ออกเลยนะคะเราก็เลยแยกระหว่างคุณแม่กับเด็กคุยกับเด็กคนเดียว ปรากฏว่าคุยไปคุยมาน้องคนนี้เป็นเด็กที่มีความฉลาดมากนะคะ IQ เธอสูงมากเรียนอยู่ในระดับสูงของโรงเรียนเนาะนะคะ แล้ว การเรียนเธอก็ตกต่ำจริงๆนะคะการวางแผนเธอก็ไม่โอเคจริงๆแล้วนั่งเรียนเธอก็เหม่อเธอไม่เป็นเหมือนแบบสมาธิสั้นอะไรเงี้ยนะคะแต่พอเมื่อนิกกี้ถามไปว่า และเธอดีลกับอารมณ์ความเศร้าของเธออย่างไรนะคะน้องก็บอกว่าไม่ดีลไม่ทำอะไรอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆนะคะ เก็บไว้เฉยๆสักพักนิกกี้ก็ถามว่าแล้วมีเรื่องอะไรบ้างที่ทำให้เธอเศร้าหลังจากนั้นน้องก็เริ่ม เด็กหนุ่มนะคะเด็กหนุ่มน้องก็เริ่มร้องไห้แล้วน้องก็บอกว่าฉันมีความรู้สึกว่า ฉันทำอะไรก็ผิดไปหมด ฉันทำอะไรก็ไม่ดีเลย ฉันรู้สึกฉันไม่พึงพอใจในตัวของฉันเองนะคะ แล้วพอคุยสักพักนี่ก็ถามเขาว่าแล้วเธอ อยู่ดูแลกับ ความโกรธของเธออย่างไรนะคะน้องก็บอกว่า ฉันไม่โกรธฉันไม่เคยมีความโกรธมีแต่ความเศร้าใจนะคะ พอคุยกันไปสักพักนิกกี้ก็ตั้งคำถามใหม่ค่ะว่า น้องเป็นน้องคนเล็กในครอบครัวส่วนพี่ๆทุกคนเรียนเก่งทุกคนเลยนะคะเรียนในมหาวิทยาลัยคนที่ อะไรล่ะ พี่ชายคนโตจากเขาขึ้นมาอีก2 ปีเนี่ยการเรียนก็ดีมากนะคะ เสร็จแล้ว น้องก็ เด็กน้อยคนนี้นะคะ เด็กชายคนนี้ก็บอกว่า ในครอบครัวของฉันทุกคนเรียนเก่งหมด ฉันเป็นลูกคนเล็กดูเหมือนฉันจะทำอะไรก็ไม่ดีเท่าพี่ๆเลยนะคะฉันเรียนหนังสือเหมือนพี่ๆของฉันจะเรียนเก่งและมีความสามารถมากกว่าฉันทุกๆอย่าง ฉันเนี่ยเป็นเหมือนบุคคลที่ไม่มีน้ำยาอะไรเลย ขณะที่คุยเนี่ยน้องสมาธิน้องโอเคมากน้องสามารถคุยกับนิกกี้เป็นชั่วโมงชั่วโมงกับอีก15นาทีได้ไม่มีการลอกแลกไม่มีอาการ hyperactive ไม่มีอะไรเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อคุยเสร็จ เราก็สรุปได้เลยค่ะว่าน้องการเรียนตกต่ำ น้องไม่มีสมาธิในการเรียนน้องไม่สามารถที่จะวางแผนการเรียนเขาได้ และอาการเขาหลายๆอย่างเนี่ยไม่ได้มาจากโรค DHD ค่ะแต่มาจากอาการซึมเศร้า นะคะ โรคซึมเศร้าที่น้องเป็นมาแล้ว2 ปีนะคะ ตั้งแต่น้องตอนนี้น้องอายุ14เพราะฉะนั้นน้องเขาเป็นมาตั้งแต่อายุ12สาเหตุนี้ก็เป็นสาเหตุที่นิกกี้ตั้งใจจะมาเล่าให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนฟังว่า บางครั้ง นะคะลูกของเรามีปัญหา การเรียนเขาตกต่ำเขาไม่เชื่อฟังเขาเกเรเขา ไม่มีระเบียบเขานอนตื่นสายเขาเถียงเขาอะไรก็ตามที่เราไม่แฮปปี้กับเขานะคะ อย่าด่วนตัดสินใจว่าลูกป่วยเป็นเพราะ ADHD อย่าด่วนตัดสินใจว่าลูกของฉันดื้อไม่เชื่อฟังอย่าด่วนตัดสินใจว่าลูกเป็นเด็กมีปัญหาอะไรก็ตามแต่ให้ตั้งใจตั้งมั่นกับตัวเองนิดนึงนะคะเอาใจของเราไปใกล้ใจลูกนะคะ ไปสังเกตการซะก่อนนะคะว่า ลูกของเราปัจจุบันนี้มีปัญหาอะไรไหม เขามีความเครียดอะไรไหม เขา มีความรู้สึกและคิดเกี่ยวกับตัวของเขาเองอย่างไรบ้างนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าด่วนตัดสินจงสังเกตการและเอาใจของเราไปใกล้ใจของลูกไปรับฟังเขาก่อนนะคะถ้าลูกไม่คุยกับเราเราก็ใช้วิธีการให้คนที่เขาสนิทด้วยนะคะมาคุยกับเขาอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจไม่งั้นเราจะแก้ไขปัญหาทุกอย่างผิดหมดนะคะก่อนอื่นต้องเข้าใจปัญหาก่อนเมื่อเข้าใจปัญหาจึงจะสามารถหาทางแก้ไขปัญหาได้โอเคไหมคะ และนี่เป็นสิ่งสำคัญที่นิกกี้จะมาบอกให้ฟังว่า โรค ADHD ที่ว่าเขาเป็นเนี่ยมันมีอาการอะไรบ้างนะคะ อาการที่นิกกี้จะพูดถึงจะต้องมีอาการเหล่านี้ก่อนวัยอายุ 12 ขวบ โอเคไหมคะ และ อาการหลักๆ 3 อาการก็คือ 1 สมาธิสั้น หมายถึงว่าทำอะไรก็ concentrate และโฟกัสได้ไม่นานนะคะ นั่งเรียนก็นั่งเหม่อ นั่งคุยกันก็สมองเขาก็จะคิดไปอีกเรื่องหนึ่งฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นหมด พอเวลานั่งคุยกับลูกๆก็จะ แม่พูดอะไรเหรอนะคะ อาการจะเป็นคล้ายๆแบบนี้เด็กสมาธิสั้น เพราะฉะนั้น concentrate อะไรไม่ได้นานๆนะคะ 5 นาที 10 นาทีสำหรับพวกน้องๆก็จะนานมากแล้วนะคะ นอกจากนั้นแล้วอาการ hyperactive เป็นอย่างนี้ค่ะ คุยแล้วก็นั่งเฉยๆไม่ได้เขาจะหยุกหยิกหยุกหยิกเดี๋ยวเขาจะคัน เดี๋ยวเขาจะ สั่นขาหรือเอานู่นอันนี้มาแกะมาทำนู่นทำนี่นะคะ จะสังเกตเห็นทันทีถ้าเด็กมีอาการเป็น hyperactive นะคะ จะทำอะไรก็ไม่ได้ เอ๊ะนะคะ อาการอย่างนี้เป็นต้น อาการที่ 3 ค่ะ เด็กจะมีอาการที่เป็น impulsive นะคะ impulsive ก็คือ พูดทำอะไรไม่ได้ยั้งคิดพรวดพราดโพร่งกันออกมาเลยนะคะ ไม่มีการวางแผน ไม่มีการฟิลเตอร์ความคิด การพูดของเขาสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ แม่ละเมียด น้องลูกปลาขอบคุณนะคะ ค่ะนิกกี้กำลังพูดถึงอาการหลักๆของโรค ADHD ค่ะนะคะ อาการที่ 3 เรามาถึงอาการที่ 3 แล้วนะคะว่าก็จะเป็น impulsive ก็คือพรวดพราดพุ่งโพล่งกันออกมา ไม่มีการยั้งคิดยั้งทำเขาน่าจะภาษาไทยอย่างนี้เนาะนะคะ เพราะฉะนั้น อาการหลักๆ 3 อาการนี้นะคะ จะเป็นก่อนอายุ 12 หลังอายุ 12 จะเป็นอาการแบบอื่นนะคะ ไม่ใช่ ADHD แล้วนะคะ และอาการหลักๆ 3 อาการที่นิกกี้เล่าให้ฟังเนี่ยนะคะ จะสังเกตเห็นว่าลูกก็จะวางแผนไม่ค่อยได้ ขี้หลงขี้ลืม โทรศัพท์อยู่ไหนก็ไม่รู้ กุญแจบ้านหายอีกแล้ว มียิมนาสติกก็เอ๊ะวันไหนนะแม่นะคะ กระเป๋าก็ไม่จัดเลอะเทอะลุงลังไปหมดนะคะ แล้วก็เด็กก็จะอยู่นิ่งๆเฉยๆไม่ได้ เพราะฉะนั้นการวางแผนของเขาไม่ได้ นั่งสักพักเขาก็จะเหม่อลอย นะคะ concentrate อะไรนานๆไม่ได้ ถ้าลูกเป็นอย่างนี้ก่อนอายุ 12 นะคะ สังเกตเห็นว่าเป็นแบบนี้และการเรียนเขาตกต่ำพาลูกไปหาหมอ นักจิตวิทยานะคะ สามารถทำการทดสอบได้ สาเหตุเกิดจากอะไร เกิดจากสารเคมีในสมองค่ะ ที่ไม่คงที่สำหรับโรคของ ADHD นะคะ งั้น ถ้าหากว่าสารเคมีในสมองไม่คงที่แล้วนะคะ มันไม่เสถียรไม่เหมือนกับพวกเราทุกๆคนนะคะ เราสามารถมีการรักษาได้ค่ะนะคะโดยการ 1 ใช้ยา แต่ก่อนจะใช้ยาต้องทดสอบทางด้านจิตวิทยาก่อนนะคะ และในปัจจุบันถ้าหากว่าเราไม่ใช้ยา เพราะว่าการใช้ยาเนี่ยจะมีผลข้างเคียงค่อนข้างเยอะนะคะ จะทำให้น้องจากที่มีอารมณ์ร่าเริงก็จะหดหู่ไปนะคะ แล้วก็จะทำให้น้องไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็จะทำให้น้องนอนไม่ค่อยหลับถ้าหากมีการใช้ยานะคะ แล้วก็อารมณ์ก็ค่อนข้างจะหงุดหงิดง่ายนะคะ แต่ถ้าหากว่าการเรียนเขาไม่ได้จริงๆ ไม่ดีจริงๆ แล้วคุณพ่อคุณแม่พิจารณาแล้ว อยากจะให้ใช้ยาก็ต้องปรึกษานักจิตแพทย์ โอเคไหมคะ นักจิตวิทยาเป็นคนทดสอบ เป็นคนสอน นักจิตแพทย์ให้ยานะคะ แต่ถ้าหากว่าเราไม่ใช้ยามีวิธีอย่างอื่นด้วยค่ะ ที่สำคัญเลยก็คือการฝึกสติฝึกสมาธินั่นเองนะคะทำไมถึงทำแล้วได้ประโยชน์และได้ผล นิกกี้บอกก่อนเลยนะคะว่านิกกี้เป็นคนหนึ่งที่มีโรค ADHD นะคะ เวลาที่นิกกี้ทำอะไรเนี่ยนิกกี้ทำอย่างเดียวไม่ได้ทำทีละ5อย่าง หนังสืออ่านทีละเล่มไม่ได้อ่านทีละ3เล่ม5เล่มเป็นต้นนะคะ <coughs> เวลาที่นิกกี้กลับไปดูคลิปของนิกกี้แต่ละคลิปเนี่ยมือนิกกี้จะปุ๊บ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 ไปหมดนะคะ นั่งเฉยๆก็จะนั่งไม่ค่อยเป็นนะคะ และตอนเด็กๆก็จะเป็นเด็กที่เหม่อลอยฟุ้งซ่านคิดไปหมดนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ นั่งสมาธิตั้งแต่เด็ก แต่ไม่ได้นั่งสมาธิเพื่อที่จะหวังขึ้นสวรรค์นะคะ เราจะต้องมีการฝึกสติ การฝึกสติ เป็นการช่วยปรับระดับ สารเคมีในสมองของเรา และการฝึกสติเป็นการช่วยฝึกสมองของเรานะคะ สามารถให้เรามี concentration ได้นานยิ่งขึ้น สามารถทำให้เราเนี่ยมีการ สังเกตการอะไรได้ดียิ่งขึ้น และที่สำคัญเมื่อสมองของเรานะคะ ส่วนหน้าของเราเปลี่ยนไปนะคะ การจัดการก็จะกลับเข้ามาค่ะ แต่เราก็ต้องเรียนรู้เทคนิคอื่นๆ เพิ่มขึ้นด้วยถ้าหากเราไม่ใช้ยา โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้นทุกอย่างมีทางออก ไม่ต้องเครียดนะคุณพ่อคุณแม่ และคราวนี้นี่ก็จะบอกว่าถ้าลูกของเรามีอาการเหมือน ADHD เลย แต่เขาเพิ่งมาเป็นช่วงวัยรุ่น มันคืออาการอะไร นั่นคืออาการที่สมองลูกของเราในช่วงวัยรุ่นมันกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ เขาบอกว่าสมองของเด็กวัยรุ่นเนี่ยเป็นเหมือนสมองของ ADHD เลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าลูกของเรามีอาการขี้หลงขี้ลืมทำไมลูกเลอะเทอะล่ะ ไม่วางแผนเลยทำไมตื่นสายทุกวันเลยไปโรงเรียน เอ๊ะลูกของเราเป็นอะไรนะคะ อาการของเด็กวัยรุ่นในช่วงการเจริญเติบโตสมองเขามีการเปลี่ยนแปลงเยอะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณพ่อคุณแม่มีความอดทนนะคะ แล้วก็ ค่อยๆใจเย็นๆค่อยๆคุยกัน แต่เราก็มีการยอมรับด้วยนะ ว่าลูกของ เราช่วงนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการเปลี่ยนแปลง ลูกไม่ได้ทำตามที่เราบอก เพราะว่าเขาไม่อยากทำไม่ใช่เพราะเขาเป็นเด็กดื้อไม่ใช่เพราะเขาไม่อยากทำแต่เพราะว่า เขายังทำตามเราไม่ได้นะคะ เพราะเมื่อสมองของเขาเปลี่ยนแปลงเนี่ย มันก็เกินความสามารถเหมือนกันนะสำหรับเด็กวัยเล็กๆนะคะ ที่จะมาทำอะไรที่ฝืนร่างกายและฝืนสมองนะคะ ภาษาดัตช์เขามีบอกนะคะนิกกี้ไม่รู้ว่าอย่างน้องลูกปลานะ นิกกี้ไม่รู้ว่า ภาษาดัตช์เราโอเคไหมแต่ว่าพี่นิกกี้อย่างภาษาดัตช์เขาจะมีคำว่าไม่ใช่ว่า onwil ไม่ใช่ว่าเด็กไม่ต้องการที่จะทำแต่เขาทำไม่ได้ต่างหากล่ะนะคะขอให้คุณพ่อคุณแม่เอาตรงนี้ไป พิจารณาด้วยนะคะในการเลี้ยงลูกว่าเอ๊ะทำไมลูกดื้อลูกซนจังสงสัยลูกเป็น ADHD ไม่ใช่นะคะและในกรณีหลายๆบ้านบอกว่าลูกเป็น ADHD นะคะเพราะว่าในบ้านเนี่ยซนมาก พูดอะไรก็ไม่ฟังแต่ที่โรงเรียนน่ะยอดเยี่ยมมากคุณครูชมเสมอถ้าเป็นแบบนี้ก็ไม่เข้าเครือข่าย ADHD เหมือนกันนะคะเพราะถ้าจะเป็น ADHD แล้วจำเป็นที่จะต้องเป็นทุกที่บ้านก็เป็นโรงเรียนก็เป็น ในสถานที่สาธารณะทุกอย่างเป็นหมดไม่เลือกสถานที่โอเคไหมคะนำสิ่งเหล่านี้ไปพิจารณาด้วยนะคะและถ้าหากใครมีคำถามเพิ่มเติมส่งคำถามลงมาในข้อความข้างล่างนะคะถามนิกกี้ได้แล้วเดี๋ยวนิกกี้จะมาตอบให้กับทุกๆคนนะคะเพราะนิกกี้อยากให้คุณพ่อคุณแม่เลี้ยงลูกให้มีความสุขแล้วก็มีประสิทธิภาพด้วยที่เราก็ไม่คาดหวังอะไรกับลูกของเราจนเกินไปเพราะบางทีลูกของเราก็ยังเด็กมาก นะคะดุเขามากคาดหวังเขามากบางทีมันก็ไม่ไหวเหมือนกันนะคะนิกกี้เป็นกำลังใจให้กับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆคนนะวันนี้นิกกี้มาคุยสั้นๆนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าถ้านิกกี้ได้คำถามข้างล่างเดี๋ยวนิกกี้จะมาทำ ตอบคำถามกันต่อไปอย่าลืมส่งคำถามให้นิกกี้ด้วยนะคะแล้วก็กดติดตามนิกกี้ด้วยนะค่ะขอบคุณนะคะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะรักตัวเองมากๆนะคะคุณพ่อคุณแม่สู้ๆนะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ